รักด้วยใจที่บริสุทธิ์ ดุจดังมณีสดใส รู้คุณค่ารักมากยิ่งสิ่งใด เอื้อเฟื้อเผื่อไป ด้วยใจเมตตา รี
Mayaṃ bhante
visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
ที่สดใส คล้ายดวงใจที่เบิกบาน ประกายวับวาวตระการ ดังสายธารแห่งมณี ดาวเพชรทับดาวพลอย ด้วยรอยยิ้มมิตรไมตรี พูดคุยด้วยสิ่งที่ดี สบาย สบาย ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย สบาย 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 ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ เราไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวดายเสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองคนทั่วแผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทย อย่างเดียวดายเสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองคนทั่วแผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน สามสิ่งจากพื้นทองเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้น สันติสุขจะคืนมา เมื่อใดก็เมื่อนั้น สันติสุขจะคืนมา คนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน เมื่อไรเราทำอะไรที่เกิดท้อ แค่มองดูรูปบนข้างฝา จะได้กำลังใจจากรูปนั้น เป็นรูปที่มีทุกบ้า จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นลูกที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี คำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป
วิมานทองแก้ว เลิศแล้วพ้นนารายณ์ หลายชั้นเฉิดฉายใหญ่โตโอฬาร ทิพยสมบัติมากมายมหาศาล บริวารหลายล้านใจจะรอคอยบำรา
มีสวนมีสระ มีถนนแก้วทอง
เก็บกวาดทำความสะอาด ผมคิด 1 บาท 50 สตางค์ ค่าซื้อของให้แม่ดูแลน้อง 2 บาท 50 สตางค์ เทขยะ ล้างกาละมัง รวมกันแม่ค้างชำระ 19 บาท
แม่อ่านแล้วเขียนกลับไป ฝากให้ลูกพิจารณา 9 เดือนอุ้มท้องไม่คิดเงิน เจ็บป่วยดูแลไม่คิดเงิน ทำเสียใจเสียน้ำตาไม่คิดเงิน เลี้ยงดูยาวนานไม่คิดเงิน คือราคาของความรัก ความรักของแม่ไม่คิดเงิน
เด็กน้อยอ่านจบ น้ำตาหยด น้ำตาหยดโตหลั่งไหล แม่ครับ ผมเสียใจ แม่ครับ ผมรักแม่
แม่จ่ายหมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ แต่ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมด แม่จ่ายหมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ แต่ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมด ร้องได้ไหมคะ แม่จ่ายหมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ แต่ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมด ช่วยหน่อยได้ไหมคะ ทุกคนมีแม่เนาะ หมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมด แม่จ่ายหมดแล้ว แม่ โอ้ ว้าว ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมด แม่จ่ายหมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ แต่ลูกรัก ยังทอนแม่ไม่หมด
โอ้ เยี่ยม
แม่จ่ายหมดแล้ว แม่ไม่ค้างชำระ แต่ลูกรัก ยังทอน แม่ ไม่หมด
เพิ่มศักดิ์ สมาหิโตนะครับ มาเทศน์ประจำเดือนให้ธรรมะข้อคิดนะครับ ทั้งเรื่องศีล เรื่องกฎแห่งกรรม และเรื่องของความกตัญญูรู้คุณของพ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ มาถึงช่วงสุดท้าย โอกาสหน้าคิดว่าคงได้รับเมตตาจากท่านเหมือนกับครั้งนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณไว้ ณ โอกาสนี้นะครับ เอาเด็กๆ ยืดตัวตรง พนมมือขึ้น ผู้ชายคุกเข่า ผู้หญิงท่าเทพธิดานะลูก ท่าเทพธิดา พระอาจารย์สอนมาแล้ว ประนมมือแล้วก็ไหว้กราบลาพระอาจารย์พร้อมกัน เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นต้นเสียงนะ พวกเราก็ว่าไปเลย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบลง เงยขึ้น Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบลง Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ